เวลาคุณจะไปเที่ยวหัวหินนะไปปราณบุรีไปประจวบคีรีขันธ์นะคุณคิดเหมือนผมไหมผมไม่อยากไปว่ะ พระรามสองอ่ะถนนอ่ะแม่งติดอิบหายเลย ติดมา7ชั่วโคตรมึงจะสร้างอะไรกันนักหนาถ้ามึงจะสร้างแบบนี้มึงทำถนนเพิ่มมาอีกเส้นดีกว่าไหมแล้วตรงนั้นนะปล่อยให้พวกประชาชน พลเมืองชั้นสองอย่างเราเนี่ยวิ่งกัน เดือดร้อนจริงๆไม่รู้สึกอยากไปเที่ยวเลยเพราะแม่งติดจริงๆครับ และไทม์ไลน์การสร้างเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสร้างนานยิ่งกว่าพีระมิดที่อียิปต์อีก มารู้จักถนนพระราม2ถนนสายหลักที่สู่ภาคใต้หน่อยครับกับปัญหาซ่อมสร้าง ยิ่งกว่าพีระมิดอียิปต์ย้อนประวัติถนนพระราม2นะครับเส้นทางสายหลักสู่ภาคใต้ที่มีการก่อสร้างและซ่อมแซมมาหลายโครงการจนถูกขนานนามว่าถนน7ชั่วโคตรจนถึงอุบัติเหตุ2ครั้งล่าสุดที่เกิดจากการก่อสร้างและซ่อมแซมในพื้นที่ดังกล่าวที่เป็นเหตุคานสะพานกลับรถหล่นลงมาทำให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขึ้น นอกจากนั้นนะครับ ถนนพระราม2เนี่ยนะครับยังเป็นถนนสายหลักที่วิ่งออกไปหลายพื้นที่มากมายเลยนะฮะ การก่อสร้างหลายโครงการที่เกิดขึ้นในถนนพระราม2เนี่ยทำให้มีรถติดการก่อสร้างครั้งแรกเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นในสมัยของจอมพลถนอมกิติขจรตั้งแต่ 2513 แล้วก็มีการเปิดใช้ในปี 2516 เป็นเส้นทางหลักในการวิ่งช่วยย่นระยะทางถึง 40 กิโลทำให้ประชาชนในสมัยนั้นสัญจรไปมาได้ดีเยี่ยมต่อมานะครับมีคนใช้ถนนเยอะขึ้นก็เลยมีการขยายถนนจากการขยายตัวนั้นเนี่ยแหละครับทำให้มันเกิดคำที่ว่าสร้าง7ชั่วโคตรก็สร้างไม่จบไม่สิ้นชาวบ้านก็บ่นกันว่าต้องดมฝุ่นเสียงดังเครื่องจักรน้ำท่วมเนื่องจากปี 62 ถนนพระราม2มีโครงการทั้งซ่อมทั้งสร้างอีกหลายโครงการทำให้มีผลกระทบอย่างต่อเนื่องมีการจราจรที่ติดหนักมลภาวะอย่างร้ายแรงทั้งฝุ่นทั้งเสียงร้องเรียนไปแล้วมีอุบัติเหตุขึ้น2ครั้งใน1เดือนเมื่อปี 65 ก็แล้วก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนี่อุบัติเหตุมีเต็มเลยนะครับในการก่อสร้างเนี่ยนะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นด้วยนะครับจนกระทั่งมีคนเขาโพสต์ทางโซเชียลมีเดียว่าภาพชายหาดหัวหินหรือหาดสาธารณะตะเกียบที่ไร้ผู้คนคือเขาโพสต์ภาพชายหาดที่หัวหินไม่มีคนเที่ยวเลยก็เลยเป็นที่มาว่ามาจากถนนซ่อมสร้างพระราม2เนี่ยแหละครับคนไม่อยากไปเที่ยวกันเพราะมันเหนื่อยมันเดินทางเยอะจัดปี 2513เนี่ยเริ่มสร้าง2516 เปิดใช้ 2532 ก็ซ่อม 2539 ก็ซ่อม 2544 ก็ซ่อม 2549 ก็ซ่อม 2561 ก็ซ่อม 2561 อีกก็ยังซ่อมอีก 2562 มึงก็ยังมีโครงการมาลงอีก 62 ก็ยังขยายต่ออีก 63 ก็ยังมีโครงการมาอีกมึงจะมีโครงการอะไรนักหนากับถนนพระราม2มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยมีเยอะมากมายไปหมดเลยนะฮะเพราะงั้น คำถามฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านจะแก้ปัญหาถนนพระราม2ต่างจากรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชายังไงบ้าง
นี่นะครับของที่ระลึกทนายคู่ใจประจำปี 2024 นะครับปีหนึ่งจะทำมาครั้งหนึ่งนะครับ89 บาทชิ้นละ89 บาทนะครับส่งฟรีถ้าใครอยากได้นะครับโทรมาที่ 0924533393 หรือทักมาที่เพจทนายคู่ใจเพจทนายคู่ใจของแท้ต้องมีเครื่องหมายถูกด้วยนะครับมิจฉาชีพเยอะครับช่วงนี้นี่นะครับพวงกุญแจเรามีทั้งหมด4แบบนะครับถ้าใครอยากได้ครบทั้ง4แบบเลยเนี่ย239 บาทครับส่งฟรีครับได้ทั้งครบเซตเลยข้างหลังเป็นที่เปิดขวดเอาไว้เปิดขวดน้ำอัดลมได้ข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้เบอร์โทรสแกนนะฮะมีอะไรก็คิดถึงหน้ารณรงค์ไว้ครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูตามที่แอดมินขึ้นรูปเลยมันจะมีอยู่4สี4แบบนะครับ